อันนี้ก็รถพร้อมนะฮะเอกก็เช็คไฟให้เรียบร้อยนะทั้งคันนะ ไฟทุกอย่างติดครบหมดนะเดี๋ยวพาชมโดยรอบนะ อันนี้ก็พรุ่งนี้ลูกค้าก็ได้ฤกษ์ออกนะ นำรถไปต่อยอดธุรกิจ นะทุกอย่างก็ครบสมบูรณ์นะ สวยๆเลยนะ ไฟทุกอย่างติดครบหมดนะฮะ สวยเลยนะ รถคันนี้มันรอเนื้อคู่นะ ทุกอย่างติดครบหมดนะฮะ มีหวอด้วย <laughs> มีไฟเลนด้วย ลูกค้าก็รับได้พรุ่งนี้ รถสวยๆนะนำไปต่อยอดธุรกิจ เอกก็จัดให้สวยๆนะครับ